เออพี่ว่าจะถามไอ้ Kaytee นี้สรุปว่าไงพี่
ไม่มา
ไม่มา
ไม่มา เอาอันเนี้ยไปก่อนก็ได้
ของพี่แก้ไขโดยใช้อะไรพี่
ทุกวันนี้นะที่ใช้เหรอใช้คือพีเตอร์คัทผสม
ใช่ พีตาคัตผสม
ผสมนูทียี่สิบเอ็ด
นูทียี่สิบเอ็ด
แต่ถ้าลูกค้าใครเขาใช้พวก ฮับเปิลแมนอะไรพวกเนี้ย ผสมทีละหน่อย สมมุติว่าใช้อันนี้อยู่สมมุตินะ ใช้อันนี้อยู่
ครับ
ใช้อันนี้ผสมเข้ากัน แต่เวลาผสมไม่ใช่ผสมรวมกัน อันนี้ผสมกับน้ำเดือด
อ่า
อ่า ไอตัวนี้ก็ผสมน้ำร้อนปกติอะไรเงี้ย แล้วคน คนของใครของมันแล้วมาผสมเข้าด้วยกันอีกที
อ๋อคนต่างหาก
คนต่างหาก ทุกวันนี้ในร้านใช้นูทีผสมพิเตอร์คัทแต่ถ้าลูกค้าบางคน
สองตัวนี้
เช่นบางคนเขาส่งคอกมา เขาจะบอกเลยว่าพี่ผมใช้ตัวนี้อยู่สูตรไหนสูตรไหนเขาต้องบอกมา เช่นมีคาเทลมีกระตั้วเขาจะบอกสูตรมาเราก็ซื้ออันนั้นป้อนปกติ
อืม ต้องตามสูตรเขาเลย
ตามสูตรไม่อยากจะเปลี่ยนกระทันหันเดี๋ยวนกท้องเสียท้องเสียแล้วมันคืนยาก
อืมใช่เนี่ยผมสงสัยคือถามเนี่ยว่าแก้ไขกันยังไงนูทีนี่เอ้ย
จม
Kaytee นี่คือหายไปจากตลาดเลย
หายไปเลยก็คือเราก็แก้ไขตามสถานการณ์มีตัวใหม่เราก็ใช้ตัวใหม่ใช้พีเตอร์คัทเอา แต่ใช้สูตรกลางนะ
อืม
สูตรเอ่อ cockatiel
สูตร cockatiel
เออดูรูปได้
ตัวไหนพี่
นี่
มันมีหลายสูตรเหรอ
มีหลายสูตรมีกระตั้วมีคอกแล้วก็มีของนกเล็กๆคล้ายๆคล้ายๆของนูที่นูที่ส่วนมากลูกค้าเขาจะเอาไว้ตามฟาร์มอ่ะเขาจะเอาไว้ป้อนนกเล็ก แต่ของพีเตอร์คัท
อ่า
ของนกเล็กก็มี ใช้ตัวนี้
อ๋อเป็นรูปเหรอ
ใช่ เนี่ย ตอนนี้สูตรนี้เลย
อ๋อ
ถุงหนึ่งมันห้ากิโล มันอยู่พันสาม พันสี่แล้วแต่ร้านเขาจะขาย แต่ว่าที่ร้านก็พันสาม
อืม
ห้ากิโล
ห้ากิโล
ห้ากิโลแต่
แต่ต้องไปผสม เอยี่สิบเอ็ด
ไปไปผสม เอ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าใช้อันนี้ตัวเดียวเลยก็คือไม่มีปัญหา แต่ผสมกับน้ำเดือดหน่อย
ต้องต้มต้องน้ำต้มเดือดเดือดเลย
เออ น้ำเดือดหน่อย
อ๋อใช้เพียวๆก็ได้ตอนนี้แทนแทนไปแล้วตอนนี้
แทนได้ ใช่ทีนี้ก็ใช้แทนอยู่ใช้พิทคัทอยู่
อ๋อ โอเคครับ